ตอนนี้บรรยากาศหน้าโรงงานคึกคืนมากเลยค่ะทุกคน ดูทุกคนที่ที่มาที่มาอยู่ตรงนี้คือมาเอาน้ำกันทั้งหมดเลย เดี๋ยวหนูจะพาเดินทัวร์ทีละคนว่าวันนี้เขามาเอาอะไรกันบ้าง เขาไม่ได้มาเอาน้ำอย่างเดียว เขามาเอาข้าวโพดด้วย <laughs> ยิ้มจ่องหลองเลยถามก่อนได้ข้าวโพดไปกี่ขวด
แปดสิบหกขวดจ้ะ
ตั้งใจมาเอากี่ขวด
ตั้งใจมาแค่หกสิบ
โอ้โหหยิบไปหยิบมาได้แปดสิบหกเลย
ไม่เพราะว่าออเดอร์มันเต็มหกสิบเอาไปเผื่อคนตลาดด้วย
อ่า
เพราะออเดอร์มาเต็มแล้ว
เป็นคนแรกที่ได้ได้เกินออเดอร์นะ เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูคนที่ไม่ได้ครบ <laughs> แต่วันนี้ของพี่มาลัยทั้งหมดเท่าไหร่คะ
สี่ร้อยห้าสิบ
สี่ร้อยห้าสิบถุงพี่มาลัยแม่เปิลจังหวัดนครสวรรค์
นครสวรรค์ใช่
อันนี้เขากำลังคิดตังจ่ายตังกันอยู่นะ เดี๋ยวเราถามคนนี้ก่อนเลยถ่ายแล้วอยู่เนี่ย <laughs> พี่มาจากไหน
อ๋ออยู่กำแพงนี่แหละค่ะอยู่บ้านใหม่ท่าบุรา
เปิดรับออเดอร์หรือว่า
เปิดเปิดรับออเดอร์ด้วยใช่โทรโทรมาคุยสองวันแล้วใช่ค่ะ
อ๋อมา พี่เขาเปิดแล้ว อ้าว ตอนนี้เขากำลังจะหนีแล้วอ่าขอพิกัดหน่อยค่ะ วันนี้มากี่ถุง
มาเอาร้อยหนึ่งค่ะ
หนึ่งร้อยถุง ของพี่ชื่ออะไรนะคะ
พี่นาฏค่ะ
พี่นาฏเอาหนึ่งร้อยถุงจากที่ไหนคะ
จากอ่ากอตาลจ้ะ
เกาะตาลกำแพงเพชรเนี่ยเหรอ
ขานุ
ขานุขานุวรลักษณ์บุรี
ใช่อำเภอขานุ
<laughs> นี่ แล้วก็อีนี่คนหนึ่งจากโรงพยาบาลสระบุรีหนู
สวัสดีค่ะ ค่ะ วันนี้มาที่จริงตั้งใจแบบว่ามาน้ำข้าวโพดเลย เสียดายเหมือนกันค่ะ ไม่มีเป้าหมายที่ชัดเจน แต่อยากได้มากกว่าร้อยได้ไปแค่แปดสิบหกมันมือเย็นแล้วคิดว่าจับได้เยอะแล้วอะไรแบบนี้ค่ะ
เขาบอกว่าเขาคิดว่าเขาจับได้เป็นร้อยแล้ว
เดี๋ยวรอบหน้ารอบหน้า รอบหน้าเลย
ที่ไหนได้แปดสิบหกถุงไอ้แปดสิบหกขวด
ฝากร้านด้วยนะคะ แล้วก็มีร้านตามจุดต่างๆ ค่ะ จะมีร้านของคุณกุ๊กกิ๊กอยู่เสาให้ เอ่อ คุณกิฟอยู่ที่ เอาลืมตลาดจตุจักรค่ะ แล้วก็คุณแม่หงอยู่หน้าเซเว่นโคกกรุง อีกร้านหนึ่งอยู่ใต้สะพานกลับรถค่ะ ชื่อว่าคุณหนูแนน
อ่าแล้วก็ของพี่ล่ะ
ฝากด้วยนะคะ ของพี่อยู่ซอยโรงพยาบาลค่ะ หน้าเซเว่นวัดแก่งขนุนค่ะ ขอบคุณนะคะ
จังหวัดสระบุรีนะคะ วันนี้มาเอากี่ถุงลืมถาม
อ๋อพันห้าค่ะเล็กๆเล็กๆ
พันห้าร้อยถุง ไม่เล็กของเราที่แล้วมาไม่ถึงวันนี้ เลเวลเริ่มเพิ่มแล้ว อันนี้พี่เขามาด้วยกันนี่มาซอยกันอยู่
จะหมดเวลาแล้ว
นี่ต้องคนนี้ สวัสดีครับพี่บังมาเอาข้าวโพดกี่ขวด
สวัสดีครับ ออเดอร์เกือบสี่ร้อยขวดได้ร้อยยี่สิบห้าขวดครับ
เขาออเดอร์มาสี่ร้อย
โอ้คิดว่าโรงงานจะทำแปดร้อยเราก็กะว่าไม่ไม่ต้องอะไรแล้วแหละไปหน้าโรงงานเลยเพราะว่าเหมือนไม่ค่อยมีใครมาวะ
เซอร์ไพรส์เลยใช่ไหม
เซอร์ไพรส์ที่ไหนได้
เซอร์ไพรส์ ที่ไหนได้โรงงานเซอร์ไพรส์กลับ
ตาม ตาม ตามไปดูคลิปกันได้เลยว่าเมื่อเช้านี้ลึกลับแค่ไหนข้าวโพดหน้าไอที่หน้าร้านโอ้โหตอนแรกหนูก็คิดว่ามามาแค่นี้หนูก็ไม่ไม่ไม่อันนี้เหมือนกัน
ก็เห็นออยบอกว่าไม่มีใครไม่มีใครมาแล้วมีแค่เรา
ไม่ ไม่มีใครมีแค่เราได้เป็นร้อยกว่าเลยทีนี้
แต่แต่แต่ต้องขอบคุณตัวแทนอยู่ที่ไหนนะ
อ่าแม่เปิ้ลแม่เปิ้
เอ่อแม่เปิ้
แม่
ล
ลพี่
เปิ้ล
อ่า
ช่วยช่วยด้วยช่วยด้วย
พี่มาลัย
เขาช่วยกันหยิบมือมือแข็งกันหมด
ขอบคุณพี่มาลัยด้วยนะคะตัวแทนพี่มาลัย
วันนี้พี่ออยมาเอาห้าพันสิบถุง
ครับ แล้วก็
อ่าจำได้
แล้วก็ได้ข้าวโพดไป
ข้าวโพด ร้อยยี่สิบห้าถุง
ร้อยยี่สิบ
ร้อยยี่สิบห้า
ยี่สิบห้าขวด
รอบหน้าค่อยแก้ตัวใหม่
โอเคครับเดี๋ยวเดี๋ยวแจ้งเข้าโรงงานก่อนเนาะ
ฝากพี่บังกับพี่ออยโคราชนครราชสีมารถข้างหลังคือ
โอเคครับ
ที่มารอรับออเดอร์ทั้งหมดเลยนะครับ แล้วก็ยังมีนู่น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 อีกนะโหนี่แม่เขาวางข้าวโพดไว้นั้นของพี่ออยพี่บังโคราช จังหวัดนครราชสีมาครับ เดี๋ยวเราไปส่งออเดอร์กันต่อเลย ไปได้เวลาขึ้นของแล้ว ฝากข้าวโพดแบบขวดเราด้วยนะ อร่อยมาก